สวัสดีครับ แจ้งข่าวเช้าวันที่ 4 พฤศจิกายน 68 นะครับ วันนี้มาแจ้งข่าวสารกันนะครับสำหรับโครงการคนละครึ่งพลัสนะครับ จากหลายๆท่านได้ใช้จ่ายกันมานะครับ ปรากฏว่าเราสามารถที่จะกดสแกนจ่ายจากปุ่มไหนก็ได้ แต่ว่าเราต้องใช้ในวงเงินของ G Wallet แล้วก็เป็นโครงการคนละครึ่ง ถ้าขึ้นแบบโครงการคนละครึ่งว่าเราจ่ายครึ่งหนึ่งใช้จากโครงการอีกครึ่งหนึ่งอันนี้ก็ถือว่าใช้งานได้นะครับ และมีบางท่านนะครับผมก็ให้ข้อมูลมาว่านะครับ ในส่วนของ ปุ่มที่เป็น Lock Wallet นะครับ ปุ่มที่เป็น Lock Wallet ปุ่มนี้เนี่ยผมจะให้ดูนะครับผม คือปุ่มนี้นะครับ Lock Wallet ปุ่มนี้นะครับก็คือเขาแนะนำว่าห้ามกดนะครับ Lock Wallet นี้ห้ามกด เพราะว่าถ้ากดแล้วเนี่ยจะต้องไปแก้ไขที่ธนาคารนะครับผม ก็ให้กดที่ปุ่มสแกนจ่าย หรือว่าเข้าที่แบนเนอร์คนละครึ่งก่อนนะครับ ถึงจะใช้งานในส่วนของการสแกนจ่ายนะครับ สำหรับท่านที่ได้เข้าร่วมโครงการคนละครึ่งพลัสนะครับ และยังไม่ได้ใช้สิทธิ์คนละครึ่งพลัสผ่านแอปเป๋าตังเลยเนี่ยท่านจะต้องใช้สิทธิ์นะครับคนละครึ่งพลัสให้เป็นครั้งแรกนะครับให้ใช้ครั้งแรกภายในวันที่ 11 พฤศจิกายน 68 ครับสำหรับกลุ่มผู้ที่ได้รับสิทธิ์คนละครึ่งพลัสและ ต้องใช้สิทธิ์ครั้งแรกเป็นวันสุดท้ายคือ 11 พฤศจิกายน 68 ภายในเวลา 23 นาฬิกานะครับ เพื่อไม่ให้ถูกตัดสิทธิ์ แต่ถ้าท่านใดใช้สิทธิ์ไปแล้วนะครับ ก็จะสามารถใช้สิทธิ์ได้ยาวๆ ไปจนถึงสิ้นปีนะครับผมสำหรับข่าวต่อไปผมจะพูดเรื่องของกำหนดการโอนเงินในเดือนพฤศจิกายนนะครับ 68 นี้ว่ามีวงเงินอะไรกันบ้าง ซึ่งก็ อันนี้ก็ผ่านมาแล้วเมื่อวันที่ 1 พฤศจิกายน 68 ก็เป็นวงเงินของผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ ก็คือว่าผู้ที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐ วงเงินจะเข้าที่บัตรประชาชนครับ วงเงินซื้อสินค้าปกติ 300 บาท อันนี้ได้รับอยู่แล้ว จะมีการบวกเพิ่มเงินพิเศษเข้ามาอีก 850 บาท รวมกับ 300 ก็จะเป็น 1,150 บาทนะครับ วงเงินนี้ไม่สามารถกดเป็นเงินสดได้ แล้วก็ต้อง ใช้ให้หมดภายในเดือนนะครับ ทีนี้ก็คือจะเข้าแบบนี้อีกรอบหนึ่งในเดือนธันวาคม ในเดือนธันวาคมจะเข้าอีกรอบหนึ่งสำหรับวงเงินสวัสดิการแห่งรัฐเพิ่มพิเศษแบบนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากนั้นมกราคมก็จะเข้าปกติที่ 300 บาทนะครับ ในวันที่ 10 พฤศจิกายน 68 นะครับ กลุ่มเปราะบางได้แก่ผู้สูงอายุผู้พิการนะครับ แล้วก็เงินอุดหนุนบุตรก็จะเข้านะครับ ตรงวันคือ 10 พฤศจิกายน 68 เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ ยังได้รับอัตราปกตินะครับ 600 ถึง 1,000 บาท เบี้ยความพิการ 800 บาทสำหรับผู้พิการที่อายุ 18 ปีขึ้นไป เงินอุดหนุนบุตรนะครับ 600 บาทนะครับ เป็นการจ่ายในอัตราปกติยังไม่มีการปรับเพิ่มนะครับ เดี๋ยวผมจะตามข่าวให้อีกทีว่าจะปรับเพิ่มเมื่อไหร่อย่างไร จากการที่เราได้ตามข่าวมาตั้งแต่ต้นปีนะครับผม 11 พฤศจิกายน 68 ครับ ก็คือเราได้พูดกันแล้วว่าเป็นกำหนดการวันสุดท้ายของผู้ที่ได้รับสิทธิ์คนละครึ่งจะต้องใช้ภายในวันที่ 11 พฤศจิกายน 68 สำหรับการใช้ครั้งแรกนะครับ ถ้าใช้แล้วก็ใช้ยาวๆไปจนถึงสิ้นปีนะครับ จนกว่าจะหมดวงเงินในแอปเป๋าตังนะครับ 14 พฤศจิกายน 68 กลุ่มอสมครับ อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน ก็เป็นเงินค่าป่วยการอสมรวมเป็นเงิน 2,000 บาทครับ เข้าบัญชีนะครับ ปกติเข้าวันที่ 15 ครับ แต่ว่าวันที่ 15 ตรงกับวันเสาร์ จึงโอนในวันทำการคือวันศุกร์ที่ 14 พฤศจิกายนครับ 20 พฤศจิกายน 68 กลุ่มผู้พิการที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐครับ ได้รับเบี้ยความพิการเพิ่มเติมอีก 200 บาทนะครับ ก็เข้าที่บัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกเลขประชาชน 13 หลัก เข้าที่บัญชีนั้นนะครับ 28 พฤศจิกายน 68 ครับ กลุ่มผู้ประกันตนประกันสังคมมาตรา 33 39 นะครับ ที่มีสิทธิ์ก็จะเป็นเงินสงเคราะห์บุตรจากสำนักงานประกันสังคมครับ อัตราใหม่ที่ปรับตั้งแต่มกราคม 68 เป็นเงิน 1,000 บาท โอนเข้าในวันทำการสุดท้ายของเดือนนะครับผม ก็เป็นกำหนดการโอนเงินในเดือนนี้ครับ พฤศจิกายน 68 มีคำถามข้อสงสัยหรือไม่อย่างไรก็บอกกันได้ที่ใต้คลิปนะครับ แล้วก็ แนะนำก็คือในเรื่องนี้นะครับ ถ้าเป็นเรื่องของเงินเงินทองทองระวังถูกหลอกกันด้วยนะครับผมเพื่อความปลอดภัย แนะนำว่าถ้ามีปัญหาติดปัญหานะครับอย่างไร แนะนำติดต่อธนาคารนะครับ เป็นการโดยตรงนะครับ เพื่อที่จะป้องกันความเสียหายที่จะเกิดขึ้น หรือถ้าเป็นเรื่องของการแจ้งความนะครับคดีความก็แนะนำติดต่อสถานีตำรวจใกล้บ้านท่านจะปลอดภัยนะครับ บางทีการซื้อของการถูกหลอกก็จะมา ข้อมูลก็จะถูกรวมไปที่ตำรวจใกล้บ้านท่านได้เช่นเดียวกันนะครับผมโอเคนะครับ ช่วงนี้ก่อนจากกันไปนะครับ อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย ฝนตกลงมากันอีกแล้วก็รักษาสุขภาพกันด้วย และอย่าลืมรักษาศีลห้ากันด้วยนะครับศีลห้านำมาซึ่งทรัพย์นำมาซึ่งความสุขนำมาเป็นเหตุเป็นปัจจัยในการบรรลุมรรคผลนิพพาน เกิดเหตุอะไรนะครับผมให้ลองนิ่งก่อนนะครับ บางคนมีอารมณ์ร้อน อารมณ์ไม่สบายกายไม่สบายใจ ให้นิ่งๆก่อนผมก็มีเหมือนกันนะครับ เวลาเกิดเหตุขึ้นมาปุ๊บเนี่ยโอ้โหรู้สึกไม่สบายกายไม่สบายใจ แต่สิ่งที่เราควรทำได้ก็คือ ควรจะนิ่งและกลับมาที่ลมหายใจของเราเพื่อที่จะตั้งสติ แล้วก็เริ่มต้นการดำเนินการใหม่แบบสติ แล้วก็ใช้ปัญญานะครับผมลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้ครับสู้ๆกับมาทำงานวันนี้กันด้วยทุกๆท่าน ทุกๆคนเลยครับผม สวัสดีครับ